อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ผมนายยูนุส สุนเสมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเล่นเกมที่มีชื่อว่าเขาวงกตกันนะครับ ซึ่งเกมเขาวงกตนะครับจะเป็นเนื้อหาของวิชาเคมีนะครับ ในเรื่องของเคมีอินทรีย์นะครับ ถ้าอยากรู้แล้วว่ามันจะเล่นยังไงสนุกไหม ไปดูกันเลยครับ เคมีอินทรีย์เป็นสาขาย่อยในวิชาเคมีที่ว่าด้วยการศึกษาโครงสร้าง คุณสมบัติ องค์ประกอบ ปฏิกิริยา และเตรียมด้วยการสังเคราะห์หรือด้วยวิธีอื่นนะครับ สารประกอบที่มีธาตุคาร์บอนเป็นหลัก ไฮโดรคาร์บอน และอนุพันธ์ของพวกมันอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ สารประกอบเหล่านี้อาจจะเป็นธาตุอีกจำนวนหนึ่งโดยก็ได้ เช่น ไฮโดรเจน ไนโตรเจน ออกซิเจน ฮาโลเจน เช่นเดียวกับฟอสฟอรัส ซิลิคอน และซัลเฟอร์ครับ ก่อนเราจะไปดูเกมเขาวงกตกันนะครับ เราจะมารู้ว่าสารประกอบของแอลลิฟาติกคืออะไรนะครับแอลิฟาติกนะครับเป็นสารประกอบที่มีอะตอมของคาร์บอนต่อกันเป็นโซ่ยาว และไม่มีอะตอมของคาร์บอนต่อกันเป็นวงแหวนนะครับ ซึ่งได้แก่ไฮโดรคาร์บอน แอลเคน แอลคีน ไดเอน หรือแอลคาไดอีน แอลไคน์ แฮโลแอลเคน ต่อมานะครับเราจะไปดูกันว่าเกมเขาวงกตนี้ทั้ง 6 สารประกอบนี้ ใครจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ซึ่งตอนนี้นะครับเกมเขาวงกตได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันด้วย ซึ่งคนที่ได้เหรียญทองนั่นก็คือนุ้งแอลคาย คนที่สองได้เหรียญเงินได้กับคุณไอเขาเรียกว่าไงอะไดเอ็นครับ ส่วนคนที่สามได้แก่คุณแฮโลแอลเคนครับนี่ส่วนรอบที่สองนะครับ เราจะไปดูกันว่าจะมีชื่อเกมว่าอะไรนะครับ แล้วใครจะเป็นผู้ชนะในเกมที่2รอบที่2รอบสารประกอบแอโรมาติก สารประกอบแอโรมาติกเป็นสารประกอบที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นของโมเลกุลเป็นวงแหวนนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 16 โมเลกุลด้วยกัน ที่นำมาวันนี้นะครับนั่นก็คือ 8 โมเลกุลนะครับ ได้แก่เบนซีน โทลูอีน สไตรีน โซลีน อะนิลีน ฟีนอล อะเซโตฟีนอล เบนโซ ไนโตร ครับ ต่อมานะครับเป็นการแข่งขันโอลิมปิกเขาวงกตกันนะครับ เราจะไปดูกันว่าใครจะเป็นผู้เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก เริ่ม ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับนั่นก็คือคุณฟีนอน คุณเบนซิน แล้วก็คุณสไตรีนครับ อยากทราบว่าพวกคุณเนี่ยมีแบบ ยังไงถึงได้เข้าเส้นชัยเร็วมากๆนะครับมีวิธีการยังไงครับ พวกเราไม่ได้โกงอะไรเลยนะคะ พวกเราแค่เดินเฉยๆอะค่ะ มันก็เจอเองอะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ รอบต่อไปนะครับจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ รอบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรอบอะไรกันนะครับ รอทุกคนติดตามได้เลยครับ รับรองไม่พลาดแน่นอนครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปดูการแข่งขันโอลิมปิก เราจะมาดูเนื้อหาของ รอบที่ 3 กันนะครับ รอบที่ 3 นะครับ จะเป็นเนื้อหาของเฮเทโรไซคลิก เฮเทโรไซคลิกเป็นสารประกอบที่มีวงแหวนประกอบด้วยอะตอมต่างชนิดนะครับ ซึ่งอะตอมเหล่านี้อาจจะเป็นออกซิเจน ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส หรือกำมะถันนะครับ สารประกอบประเภทนี้ได้แก่ อิมิดาโซล อินโดล ไพริดีน ไพโรล ไทโอฟีน ฟูเรน และก็พูรีนครับ เกมที่ 3 นะครับ มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 7 คนด้วยกัน นะครับ อันดับนะครับ 3 อันดับแรกนะครับ เราจะ นำไปแข่งขันต่อรอบสุดท้ายนะครับนั่นก็คือรอบ final รอบตัดเชือกนั่นเองนะครับ เราจะเอาผู้ชนะแค่ 1 ผู้ชนะเท่านั้นนะครับ ที่จะได้รับถ้วยรางวัลแห่งโอลิมปิกนะครับ ในรอบแห่ง 1 ล้านปีนะครับ ว่าใครจะได้ครอบครองนั้นไป และก็ได้มงกุฎนะครับ Miss Universe Thailand 2020 ได้แก่ใครนั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันเลยนะครับ 5 4 3 2 1 เริ่ม บุม จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการแข่งขันรอบที่ 3 นะครับ ซึ่งเราได้รายชื่อคนที่ จะได้ไปต่อในรอบ final นั่นคือรอบตัดเชือก เพื่อชิงถ้วยรางวัลอันล้ำค่าแห่งโอลิมปิกนะครับ และได้ครอบครองมงกุฎ Miss Universe Thailand 2020 ได้แก่นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปชมรอบชิงชนะเลิศโอลิมปิกการแข่งขันเขาวงกตกันได้เลยครับณตอนนี้เริ่ม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันเขาวงกตนะครับ ซึ่งเราได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือคุณไพโรนะครับ ซึ่งมาจากรอบที่ 3 นั่นเองครับ นี่ เราจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับว่ารอบที่ 3 คือ heterocyclic นะครับ เป็นสารประกอบที่มีวงแหวนประกอบด้วยอะตอมต่างชนิดกันนะครับ ซึ่งอะตอมเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นออกซิเจน ไนโตรเจน หรือฟอสฟอรัส หรือว่ากำมะถันก็ได้นะครับ ก็สำหรับนะครับการแข่งขันโอลิมปิกนะครับ เขาวงกตก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอเชิญคุณไพโรขึ้นมาบนเวทีเพื่อรับรางวัลด้วยครับ